วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาบุกตลาดเซฟวัน Go วันเวลา 4 โมงถึง 5 ทุ่มนะ มีที่จอดรถและมอเตอร์ไซค์ส่วนเพื่อนๆที่ไม่สะดวกมาทางนี้ก็มีรถไฟฟ้าทางออกที่ 4 นะ เดินลงมาได้เลย แถมตอนเย็นๆเนี่ยก็มีที่นั่งกินนั่งชิล มีลานเบียร์นะ ส่วนใหญ่ที่เนี่ยตลาดอ่ะก็จะมีแต่พวกนักศึกษาวัยรุ่น เพราะว่าเจ้าของตลาดที่เนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นมีชื่อเสียงนะ วันนี้ฉันน่ะได้ยินข่าวมาว่าที่เนี่ยเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็อาหารเขาอ่ะมีหลากหลายมากมาย แต่ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นอาหาร
ที่ราคาถูก
ว่าร้านค้าเปิดใหม่อ่ะที่เขามาลองขายตลาดนี้กัน ฉันก็อยากพาเพื่อนๆเนี่ยมาลองดูลองชิมที่ตลาดนี้ซิว่าจะเหมือนตลาดนัดทั่วไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นตลาดนัดใหญ่ๆชื่อดังที่อื่นอ่ะเขามีของขายยังไงที่เนี่ยเขาจะมีของขายแบบที่แปลกแหวกแนวอย่างที่เขาโฆษณากันหรือเปล่า เราก็มาถ่ายบรรยากาศที่ตลาดเซฟวัน Go แยกคปอ.ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตั้งร้านกันตอนนี้ก็จะมีแต่พวกนักเรียนนักศึกษาที่เขาเข้ามาเดินเล่นเดินซื้อของจับจ่ายใช้สอย แต่ว่าร้านค้าเนี่ยก็ยังตั้งกันไม่เสร็จนะ แต่บางร้านเนี่ยก็เสร็จแล้ว เราอ่ะก็เดินทางตอนนี้มันสะดวกมากเลยนะ เพราะว่าคนยังไม่เยอะ และเราอ่ะสามารถถ่ายร้านให้เพื่อนๆชมอ่ะ ได้ชัดแจ๋วเลยแหละ จากที่ฉันเดินดูมาสักพักเนี่ยร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็ขายราคาที่ไม่แพงไม่แรงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เนี่ยก็จะมีแต่พวกนักศึกษากับวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ แล้วก็ของขายเขาเนี่ยก็ไม่ได้ซ้ำกันมาก แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นนะก็น้ำลำไยอ่ะจะเยอะที่สุด แล้วก็ส่วนอาหารเนี่ยก็จะมีร้านอาหารชื่อดังนะ แล้วก็ร้านเล็กๆก็มีร้านที่เป็นนักศึกษานักเรียนมาเปิดก็มี ที่เนี่ยเขามีหลากหลายจริงๆ อยากให้เพื่อนๆลองมาเดินดูนะ เพราะที่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดใหม่ อาหารไทยอาหารเหนือ อาหารเกาหลีก็มีนะเพื่อนๆ มีทุกชาติ ทุกสไตล์ ของผัดของทอดของต้ม ชาบูเสียบไม้หม่าล่าเนี่ยเขามีหมดเลยนะ ขนมเบื้องขนมครก ลูกชิ้นทอดมันกุ้งโอ้พูดไม่หมดของดองก็มีนะยำต่างๆ ส้มตำต่างๆ ลูกชิ้นต่างๆ มีหลายร้านมากเลย โดยเฉพาะ
เป็ดเจ้าดังจากนครปฐมเนี่ย
ร้านดังเนี่ยฉันก็ไม่รู้นะว่าร้านไหนดังไม่ดังแต่ว่าขอบอกเลยว่าทุกร้านเนี่ยตอนเย็นๆยิ่งเย็นยิ่งคนเยอะ เนี่ยอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะ อยากให้เพื่อนๆน่ะเดินดูให้ครบก่อนนะ เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นตลาดใหญ่ เราอะอยากให้เพื่อนๆอะลองเดินลองชมก่อน เพราะว่ามันจะมีอยู่ มันกว้างแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีของราคาถูกถูกจริงๆ ถูกแบบจับต้องได้เลย และที่สำคัญมีที่นั่งให้สำหรับนั่งทาน เป็นอาหาร แต่ที่ฉันเดินมาเนี่ยร้านเสื้อผ้าหรือร้านของใช้ต่างๆเนี่ยไม่มีเขาจะเน้นไปทางอาหารนะ เพราะว่าอาหารเนี่ย ละลานตามากเลย ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงอะเพราะว่าฉันเนี่ยเดินมา2รอบแล้วยังไม่ได้ซื้อเลย เพราะว่าตัดสินใจไม่ถูก เพราะร้านต่างๆเนี่ยน่ากินมากราคาก็ถูก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีหลายร้านที่เหมือนกันอ่ะฉันก็เลือกไม่ถูกว่าร้านไหน เพราะว่าแต่ละร้านน่ากินทั้งนั้นเลย ส่วนมุมนั่งทานเนี่ยเขาก็กว้างขวางนะ มีหลายมุมนะ แล้วก็โต๊ะเขาอะสะอาด น่านั่ง แล้วก็บรรยากาศดี และที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้คนยังไม่แน่น ห้องน้ำก็สะอาดนะ ฉันน่ะลองไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว มีคนดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยแหละ ก็เดินมาหลายรอบแล้วนะ เราก็มาจัดสักร้านหนึ่งละกัน ก็เป็นร้านนมชมพู พวกไข่ชา ชาไทย นมชมพู แก้วเขาก็มี 40-50 นะ ก็ฉันก็เลยลองนมชมพู รสชาติก็หวานมันดีนะ ข้างๆก็จะเป็นร้านลาบหมูทอด ฉันก็โดนร้านนี้มาเหมือนกัน ลาบหมูทอด 50 บาทร้อนๆเลย ดูดีสีสันน่ารับประทานมากเลย และอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านที่ฉันกับแฟนเนี่ยอยากจะมาทานมากที่ตลาดแห่งนี้ก็คือไอศครีมถั่วตัดนะ ก็เป็น ไอศครีมที่ฉันว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะ ราคา 60 บาท ฉันกินก็ อร่อย แต่ว่าที่เนี่ยมีหลายร้านอยู่เหมือนกันนะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกได้เลย แล้วก็อีกร้านประทับใจร้านที่ 4 ก็ ร้านผัดมาม่าหรือฉันเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันมีผัดมาม่าแหละ ก็เขาทำแบบแปลกใหม่นะ มีหลายหน้ามากเลย แล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่แพงนะ รสชาติก็ใช้ได้เลย ร้านหนึ่งก็ร้านเส้นที่ฉันกินเหมือนกันก็ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งนะ หมูบะช่อ อันเนี้ยห่อละ20 บาทเองหมูเป็นแผ่นเลยนะ แล้วก็วุ้นของหวานฉันก็เหมือนเด็กน้อยนะ ก็เห็นเขาว่า 10 แถม 1ก็พุ่งไปเลยจ้า เนี่ยตลาดเซฟวัน Go เนี่ยของก็ถูกจริงๆเลยนะ เจอข้าวมันไก่อ่ะ กล่องละ 25 บาทอ่ะ ฉันก็พุ่งตัวไปแล้วจ้า 2 กล่องเลยซื้อกลับบ้าน ไปกินพรุ่งนี้ด้วย เนี่ยก็จะกลับอยู่แล้ว ต้องมายืนรอคิวอะไรก็ไม่รู้ เขาว่าร้านเนี้ยร้านดังนะมาตลาดเนี้ยต้องได้กิน ฉันน่ะก็รอคิวไปเลยจ้า แต่ว่าต้องรอทอดเสร็จนะ คนต่อแถวเนี่ย ก็รอกินร้านเนี้ยแหละนะ ฉันก็เป็นอะไรที่อยากโดน แล้วดูบรรยากาศเนี่ย ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะตลาดเขาเนี่ยคึกคืนมากเลยนะ ดึกๆอ่ะ คนมาจากไหนก็ไม่รู้ดีนะ ฉันมาก่อน เย็นแล้วอะเนาะทำไงได้ คนก็ต้องมาเดินจับจ่ายซื้อของกัน เนี่ย ฉันก็ต้องรอต่อไปนะ ใกล้จะเสร็จแล้วจะถึงคิวฉันแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราไปชิมช็อปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ